เข้าสู่เกมที่ 9 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นไปอย่างดุเดือดนะครับ RRQ Athena ประเทศไทยครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 นะครับ w a l d a r ประเทศไทยครับ อยู่อันดับ 6 แล้วก็ประเทศไทยอีกทีมหนึ่งครับ King of Gamer ครับ อยู่อันดับที่ 10 ครับ และอันดับ 11 ถึง 16 ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วนี่ก็คือเกมที่ 9 ครับ ไปชมกันเลยครับ
จะโดนปะทะก่อนอีกแล้วหรือเปล่ารอบที่แล้วเขาก็ไปก่อนนะครับไม่ได้เล่นเหมือนกันเจ้าคนนั้นไปยิงตรงนี้ครับเป็น D2E ครับที่มันน็อกได้ครับ
อ๋อโดนเปิดน็อกไปก่อนน่าจะเป็นคนที่แยกตัวออกมาหรือเปล่านะ No Change Team ครับ
เนี่ยเมื่อกี้พี่แจ๊ดบอกเรานะวิเคราะห์ที่บอกแล้วมีบางทีเล่นแผนแบบนี้นะลงเมืองหลักสามอีกคนนึงไปไหนก็ไม่รู้ครับผม
<laughs> เน้นป่วนนะครับแต่ว่ามาถึงแล้วนะฮะสำหรับ RQ ครับตอนนี้เป็นทีมที่เคาะอยู่ด้านหลังพอดีนี่ไงเขามาบนเขาของบูธแคมป์ครับสำหรับ RQ แล้วลงมาตบบูธแคมป์อีกทีหนึ่ง
นี่ไงไม่ใช่ไปด้านออลลี่นะ RQ เกมมาเลยครับโอ้โห
แล้วมีเปิดฉากยิงเข้าไปนะสำหรับบิวบิวแล้วโดนกดเข้ามาครับและไชเดอร์ยิงกดหรือเปล่าแล้วเออร์นี่นะฮะไปโดนนียูน็อกไปและระยะไกลมาแบบนี้ไม่น่าจะพลาดไม่น่าจะพลาดครับแต่ว่ายังมีกระสุนไปเกี่ยวตัวบิวบิวน็อกไปครับ
เฮ้ย นะฮะต้องระวังให้ดี
อะไรอาร์มโจน แล้วมีเสียงปืนขึ้นมานี่ไงมาตินน็อกไปแล้วจริงๆด้วยนะครับแล้วมาตินกระโดดซ้ำออกนอกเกมไปจนได้ครับ
โอ้ แต่ปัญหาคือไม่ใช่T1เลยนะครับผมที่เราสังเกตการและมีโอกาสที่จะยิงนะครับแล้ววงจะมาแล้วครับกำหนดทิศทางในซานฮอกซะหน่อยนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนและมียอนจุนครับมาเปิดน็อกใส่อัมโจนอีกครั้งหนึ่งแล้วมีมอสสนอยู่ใส่มิสไซล์ไปแล้วอัมโจนครับแบโดนซ้ำไปตอนนี้เป็นยอนจุนครับที่ให้คิวแล้วเวมอสก็เก็บคิวได้ไหมจะต้องรอดูครับตอนนี้มันจะเป็น2น็อกเลยครับทางฝั่งของT1
มีระเบิดเอาไปซ้ำอีกนะฮะวงอัปเดตมาที่เกาะใหญ่ทางด้านขวามือแล้วก็ดาดครับพยายามจะซ้ำมิสไซล์แล้วก็ได้แต้มมาจนได้ครับตอนนี้วอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์และ ZZP แม่บอร์ดผู้บริหารนี่นั่งไม่สุขแล้วนะฮะตอนนี้ครับ
ครับผมต้องวิ่งเต้นนะตรงนี้แล้วดูครับจะเอาใจช่วยกันหน่อยในตรงนี้สำหรับวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์นี่ฮะหลังจากที่แก้ตัวขึ้นมาพี่เมย์วิ่งมาช่วยแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าชาร์จอีกครั้งหนึ่งกับรีเจสกาเลตนั่นเองครับ
เอาละครับยังไงต่อนะฮะตรงนี้ TSM Entity เขาลำบากเหมือนกัน Crush God ครับเมื่อสักครู่นี้โดนน็อกไปแล้ว B11 ก็ไปโดนน็อกมาโดยทางด้านของเทสครับและ Z God แซดกอดพยายามจะยิงสู้แต่ว่าตัดมาฝั่งนี้ครับบอสซ่ากำระเบิด และย้อนมาจังหวะนี้ครับบอสซ่าหลังก้อนหินมาไม่โดนแซดกอดครับ
แหมมีโอกาสไหลออกซ้ายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับระเบิดลูกนี้ครับเพราะว่ามันเป็นเนินภูเขาแล้วสโมกปิดขวามาต้องระวังเนโยที่กระฉีกมาแล้วจีนาโดนซ้ำมาแล้วครับเป็นสเตจี้ซิกซอนนั่นเองครับที่มาซ้ำแล้วบาก้าก็โดนยิงน็อกจากโจนาธานของ TSM Entity เช่นกันนะครับจากด้านล่าง แล้วคัดกอสก็จะวิ่งบีบออกมาต้องระวังครับแซกกอสครับตรงนี้ระเบิดเปิดทางด้านขวาให้กับเพื่อนแล้วซูเปอร์เจ็ดรู้ตัวอีกทีต้องโอ้โหหลบออกมาก่อนแล้วบาก้ายังน็อกอยู่เลยแล้วบอสซ่ากับคอนเซปต์ช่วยกันอยู่แล้วเป็นเนโยที่โดนสวนมาน็อกอยู่แล้วคอนเซปต์หลบดึงจังหวะหนึ่งทีแล้วคัดกอนครับตอนนี้แหมจนจะต้องหมอบหลบเพื่อจะเติม first aid ก่อนเลยครับ
โอ้โหแต่ว่าสุ่มเสี่ยงมากๆนะฮะเติมตรงนี้แล้วตัดมาที่โจนาธานก็กำเนิดที่จะสู้มาแต่ว่า B11 ครับโดนระเบิดของเทสซ้ำออกนอกเกมไปแล้วครับสำหรับ RQ แล้วตรงนี้มีระเบิดปาแรนดอมเข้าไปแต่ว่ายังไม่โดนมาเอ้าแล้วคอนเซปต์ครับปาระเบิดติดตัวเองแล้วโอ้โหโดนระเบิดมาเลือดเหลือหนึ่งติ่งๆตรงนี้นะฮะสำหรับคอนเซปต์
ไม่นะไม่นะไม่มีคนซ้ำจังหวะนี้ยังโชคดีไม่มีใครแอบมาเห็นนะครับโอ้พลาดเองเลยครับเกือบไปเหมือนกันคอนเซปต์ดีไม่โดนจนน็อกยังรอดมาแล้วมีโอกาสได้เติมเลือดกันแล้วกลับมา สามจอก็มานะฮะจังหวะนี้ให้ดู KOG
อ้าวแล้วมีคนน็อกไปแล้วครับสำหรับไอช็อตครับในบ้านเป็นบราก้าที่ปาระเบิดเข้าไปน็อกมาแต่ว่าบ้านนี้ยังมีบิวบิวอยู่บ้านนี้ยังมีบิวบิวอยู่นะฮะแล้วบอสซ่าครับก็เป็นน็อกได้1คนเหมือนกันครับแล้วบิวบิว
ยัง ครับ
มีถอยออกมาด้านหลังแบบนี้แล้วระเบิดมันไหลมาเต็มหน้าแต่ว่ายังไม่น็อกครับสำหรับบิวบิวแล้วเดินเข้ามาชิดแล้วครับสำหรับบราก้า
โอ้แล้วดูว่าเสยต่ำเยอะมุมนี้ของบาก้าครับแต่ว่าส่งเพื่อน2เข้าไปหวดเลยครับและจังหวะเดียวนั้นต้องจบให้ไวต้องจบให้ไวครับแล้วเป็น KOG ที่ทำได้ครับตรงนี้ครับเพิ่มมาเป็น3 kill แล้วเขายังมีครบแล้วเคลียร์ทีมซีเคทออกไปเป็นทีมแรกในซานฮอกนี้จบ16ไปก่อนแล้วครับทีมซีเคท
เอาละฮะออเรนร็อกนะฮะไปโดนตัดไปแล้วนะฮะโดยไมโครบอยมาแล้วดูฮะคนที่อ้อมมาสำหรับคนนี้ครับลักซี่ครับแม่ยิงแบบฟรีๆเลยครับเก็บเอาไปนะฮะแล้วทรานส์ครับไปเก็บเอาตรอนนะฮะน็อกไป
โอ้ยแล้วว่ายน้ำแข่งกันตรงนี้คืออะไรคืออะไรไม่ใช่ทีมเดียวกันแล้วรู้ตัวทีกิวขึ้นมาจ้าเอ๋ไปหนึ่งทีแล้วหันมาซัดหน้าไปให้ตรงนี้ไมโครพอยครับจมน้ำไปเลยครับผมโอ้โหแล้วสุดท้ายเป็นคิวของกิวถือว่าจะรอดมาคนเดียวแต่ก็ยังได้แต้มอยู่ดีแล้ววงเนี่ยซ้ายบนนะฮะออกเยื้องขวาของบูทแคมป์ไปนั่นเองครับด้านบนเลย
วงอีหยังวะนี่นะฮะซ้ายบนนะฮะผมบอกเลยว่าหนีทุกอย่างที่อยู่นะฮะอาทันกิครับไปโดนก็อตเลสครับน็อกไป
<laughs> คนอยู่ไหนวงไม่อยู่ครับวงขอไปอยู่ที่อื่นนะฮะแล้วถอยมายาวๆครับปลดเกียร์อาร์มาแล้วพีเมครับไปยิงด้านหลังให้ช่วยครับตรงนี้ฟีดอลครับของยูดูโดนน็อกเช่นกันครับแล้วเวลบอลลุกขึ้นมาก็โดนซับอีกทีแดกยังวางเป้าได้เป๊ะเหลือเกินครับมุมนี้
ใช่ครับ เอาละฮะแดร็กครับและยิงน็อกไปแล้วแล้วซักซี่ครับไปโดนกิวยิงน็อกไปแล้วเวลมอสนะครับโดนซ้ำออกนอกเกมไปแล้วครับ โอ้แล้วพี่ไม้เนี่ยก็ไปเก็บฟรีดอมมาด้วยฮะ
โอ้แล้วจะ ใช่ครับแล้วจะต่อเนื่องเลยหรือเปล่าเมื่อกี้ยังมีก็อตดาดอยู่ด้านหน้านะครับอีกหนึ่งคนแล้ว ZZP ครับ B2E สุดท้ายเลยครับของ RQ จบ15ครับรอบนี้ครับโอ้ในซานฮอกฮะ
ซีวีครับไปโดนซ้ำออกนอกเกมไปแล้วฮะและแซดกอนครับไปน็อกใส่ MJ ครับแล้วก็บราก้าครับไปเก็บ
ใช่ครับ
MJ ซ้ำออกนอกเกมไป
ถูกต้องครับอันตอนยังหลบเข้ามาด้านในซิครับผม แล้วดูครับพีเมย์ฮะมาเปิดน็อกอีกทีครับยูดูครับแมนโดนไปก่อนคนแรกแล้ววงฮะจากซ้ายบนเซเดนไม่ไหวอันตอนเกรอรับได้ดีกว่าแล้วเซเดนก็ตายไปแล้วสุดท้ายเป็นทีวันที่จบอันดับ10แต่ว่าจะมีบาเก้าที่รอรับอยู่ด้านเนินเขาด้านบนถ้าออกมาน่าจะเจออยู่แล้วยูดูตอนนี้เปิดฉากใส่กับ KOG อยู่ครับ
โอ้และ KOG เดินไดรฟ์เข้ามาจังหวะนี้สวยนะฮะเป็นน็อกใส่ยูดูได้1คนแล้วพยายามจะขึ้นมาตบเลยแล้วแมนวิ่งมาจังหวะนี้ก็โดนน็อกไปครับและยังเหลืออยู่ไหมแล้วไม่เหลือแล้วฮะสำหรับยูดูแต่ว่ามีระเบิดมาด้านหน้ายังไม่หมดนะยังเหลือยูดูจัมเปอร์อีก1คนแล้วก็ยังมีฝั่งของบ็อกเกมมิ่งมาแล้วคอนเซ็ปต์ไปโดนระเบิดน็อกไปแล้วหลุยก็ระเบิดไปน็อกใส่บราก้ามา
โอ
แล้วจะไปหม้ดเลยหรือเปล่าแบบนี้ฮะ King of Gamer ขับแล้วก็น่าจะไปหมดเลยยูดูแก๊งครับก็ไปด้วยฮะ
ไม่ไหวครับแม่คือเราเปิดสวนกับทางฝั่งยูดูได้สวยแล้วแต่ว่าบล็อกเนี่ยเข้ามาแจมเป็นมือที่3แล้วดูว่าแจมแบบฟรีๆเลยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้ออะไรเลยแล้วเวฟก็มีคิวของเวกไปแล้วสุดท้ายก็มีพาราดอกมายิงซาร่าแล้วโลกีระเบิดใส่บอสซ่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นบล็อกหมดเลยนะที่เมื่อกี้2น็อกด้านหลัง KOG เราคานอยู่คือมันหลบไม่ได้แล้วโนเชนก็ออกอันดับที่6ตามไปอีกหนึ่งทีมครับ
โอ้โห มันเป็นทีมที่อยู่ด้านหลังอีกหนึ่งทีมที่มาชุบมือเปิดไปนะสำหรับ Box Gaming ก็กลายเป็นผลดีกับพวกเขาเขาก็ต้องลุยกันต่อนะฮะแบบนี้5ทีม14คนสุดท้าย
เหมือนจะ
แยกกันอยู่
หมดก๊อกแล้วหรือเปล่าแล้วดีเอริตี้โดนบีบมาโดนบีบวงมาแล้วบีบมาคายิงอัดหน้าไปแล้วเวกก็โดนยิงเจ็บหนักมากเวกเซ่จะงัดเลยหรือเปล่าถ้าไม่เติมจังหวะนี้ไม่มีโอกาสให้เติมแล้วแซดกอพยายามจะฉีกมาแต่ว่าไม่ไหวสแวักก็มีช่วยขับด้านหลังแล้วจังหวะกวาดโอ้โหลากเป้าดูเอ็นคอถือว่าเข้มและสุดท้ายก็มีโยครับเลือดอยู่กระติ่งเดียวแต่ก็ยังสู้ได้อยู่และสุด้ท้ายก็เป็นตัวที่เขามีมากกว่านั่นเองครับที่สามารถทำให้พวกเขาได้แชมป์ไปนั่นเองครับและแน่นอนครับเมกาสตาร์เมื่อกี้ยิงพวกเขาเนี่ยจัดไปถึง10
โอ ย
kill แล้วเป็น10 แต้มที่บวกเข้ามาตรงนี้เป็น30กับคะแนน rank อันดับของพวกเขาที่สามารถทำได้นั่นเองครับทีมไทยของเรานะครับ2ทีมนะที่ไม่ใช่ของเกมเมอร์มาติดกันอยู่หน้าหลังนี่ครับทั้งวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์ที่มี2คะแนนเท่ากับอาคิโอเทนา
9 เกมผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาสรุปคะแนนกันเลยนะครับยูดูแก๊งจากมาเลเซียครับอันดับที่1ครับบิเกตอนจากอินโดนีเซียอันดับที่2ครับ RRQ Thailand ครับอันดับที่3นะครับ w a l d a The Murder ครับตอนนี้อันดับที่ 10นะแล้วก็ King of Gamer ครับ Thailand นะครับก็อันดับที่ 11 ครับ โอเค ทีนี้เราไปชมเกมที่ 10 แบบต่อเนื่องเลยนะครับ
เอาเลยครับแล้วด้านหน้าของเบียร์11ครับโลกีฮะ smoke ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวรอจังหวะที่จะโฮรอแล้วก็บีบมาเรื่อยๆในทูอีต้องระวังขวาพี่เมย์แล้วสุดท้ายเบียร์11ก็ฉีกซ้ายมาเห็นก่อนก็มุมนี้เพราะพี่เมย์เปิดมานิดเดียวก็เท่า ก็โดนD2E เดินมาสั่งซ้ำเลยครับจาก RQ นั่นเองด้านหลังเพื่อนก็คอย cover ให้แบบนี้สวยงามก็ RQ ครับเปิดได้ดีครับ
เอาละฮะโลกิครับตัวสโมกกลับไปช่วยก่อนเดี๋ยวว่าโดนพีไฟมาไกลๆแล้วเป็น G9 ครับที่เป็นน็อกใส่โลกิมา
เอาละครับบ็อกเกมมิ่งฮะจะยื้อสู้ต่อไหมหรือจะตัดใจถอยไปเลยสุดท้ายมีโนแชทนะฮะจากช็อกโกนัทมารอรับอยู่แล้วก็ยิงตัดล่วงสอยน็อกมาครับตรงนี้ระหว่างทางนะครับแย่งคิวไปอีกหนึ่งแล้วบ็อกเกมมิ่งรอดกันไปแค่2ก็เป็นเบรกกับหลุยนั่นเองแล้วหลุยขับรถต่อเนื่องไปเลยครับ
โอ้โหแล้วรอดูสักพักหนึ่งนะฮะวงกำลังจะอัปเดตต่อและบีบมาหาบริเกตอนเลสเอเลีย GXR เซลที่กัดก้าครับทางด้านซ้ายล่างครับผม
เอาแล้วอยู่ดูฮะเหงาฮะเทือกเขานะใครขึ้นไปครับมีคนหลงกลไปอีกหนึ่งครับคือดีเจสกาเลตกระด้านขวาตามมาแล้วทีวันครับแปะซ้ายอยู่ตรงขอบลงเนินเขามามีโอกาสจะเจอกับยูดูเหมือนกันแล้วด้านซ้ายเบียดเบียดกันเข้ามาครับสำหรับออเรนร็อกกับ IND บ้านเมื่อสักครู่นี้ดูครับตรงนี้วงกำลังจะอัปเดตครั้งหนึ่งกัดก้าไหมไม่ครับออกซ้ายไปหาอีกหนึ่งทีที่เป็นทีมเต็งมีโอกาสจะแซงอันดับที่1อย่างบิกตอนเรดเอเลี่ยนครับท่านผู้ชม
แต่ว่าทางด้านขวานะฮะสังเกตครับผมบอกเลยนะฮะสำหรับ RRQ Athena แล้วก็ Wadas The Murder ใกล้กันมากนะทางด้านขวามือเดี๋ยวดูการ line move เข้าวงนะฮะว่า
แต่ว่า RQ ตอนนี้เจอกับไทยอีกแล้วครับโอวอร์ดัสเดอะเบอร์เดอร์นั่นเองครับไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลยครับเพื่อนบ้านของเรานี่ฮะ
โอ้โหนี่ไงมันอยู่ใกล้กันมากนะฮะอย่างที่ผมบอกไปครับเมื่อสักครู่นี้แล้วดูฮะมันมีแค่ทางลาดตรงนี้กั้นกันไว้อยู่และสำหรับทั้งคู่แล้วเวลมอสโดนระเบิดของ G9 เปิดน็อกไปก่อนเอาเลยฮะสำหรับ
เอาละฮะ
RQ จะมีโถมเลยหรือเปล่านะฮะแบบนี้แล้วดูก็อดดาดยังอยู่ใน map นะฮะตอนนี้พยายามที่จะโฮช่วยอยู่แต่ว่าก็อดดาดมีขับรถวนมาลงมาด้านล่างก่อนแล้วไปดูว่าไปโดนดูเอโร่ฮะยิงเอาระเบิดน็อกไปแล้วนี่ฮะช็อกโกนัทครับไปโดนเหมือนกันครับแล้วก็ทางฝั่งของสเกลนะครับไปน็อกใส่รัวๆเลย
อุ้ย
RCS และซูเจเจก็ไปโดนน็อกมานะครับแล้วก็เทสนะฮะเป็นน็อกใส่ช็อกโกนัทมาแล้วออฟเดลฮะไปซ้ำเวลมอดออกนอกเกมไป
โอ้โหมีการซีคิวเกิดขึ้นออเรลจบ12 ไปแล้วนะครับจากทางฝั่ง RQ เมื่อสักครู่นี้ด้านหลังแล้วซักซี่ยิงใส่ยูรารี่ของ RCS รีเจสกาเลตใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันใกล้จะเต็มทนแล้วแล้วไมโครบอยยังยิงสเกลได้อีกแล้วดูว่า2คิวด้วยของสกาเลต เป็นดีเจสกาเลตนั่นเองนะที่ไหลโดนคิวน็อกไปก่อนหน้านี้ไมโครบอลก็ได้แล้วไมโครบอลก็ยิงต่อมาเป็นคิวแล้วช้าบ้างมอง D2E เก็บได้เหมือนกันเป็น11ช่วยกันอยู่กับสแวักนั่นเองและจีนาโดนสวนมาของทางเว็กซี่ครับจากทางฝั่งเมกาสตาร์แล้วระเบิดทิ้งไว้เหมือนจะโดนเพื่อนกันเองครับผม
โอ้โหพยายามจะขึ้นมาเคลียร์นะสำหรับวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์แต่ว่าด้านบนมันยังมีอยู่แล้วน่าจะไปหมดเลยไหมฮะสำหรับวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์แล้วไปหมดเลยครับแบบนี้แล้วออกกันไปรัวๆเลยนะฮะตอนนี้ King of Gamer Club ก็น่าจะตายตามไปด้วยครับและ G9 ก็โดนเก็บไปแล้วครับ D2E ไปยิงหน้าเวสนะฮะน็อกไปแล้วซุปเจ็ดไปโดนคัชกอสนะฮะยิงน็อกมา D2E ไปซ้ำทางหน้าของเวสเก็บไปแต้ม kill ไปแล้วคัชกอสนะฮะก็ไปยิงน็อกใส่บอสซ่ามาแล้วก็ไปรัวๆเลยแล้วก็มาตินก็ไปโดนน็อกด้วยบราก้าก็ไปน็อกใส่คัชกอสมาครับ
โอ้โหผมบอกแล้วหัวกันเละเทะตรงนี้แล้วส่งคิวเกมเมอร์คลับออกไปแล้วด้วยแล้วมาตินยังคงโดนอยู่เหมือนกันแล้วบาก้าเนี่ยก่อนตายยังได้คิวมา1จาก TSM Unity แล้วก็ด่าก็โดนเก็บคิวไปจากทางฝั่งของเจคอาร์เซลแล้วเป็นแอมโจนด้วยนะครับแล้วก็มีขับรถชนมาของฮานิเกนจากโนเชนและจัมเปอร์ระเบิดรถใส่ดูเอโร่ไปแล้วบอสซ่าก็โดนตายไปนั่นเองครับหลังจากที่เมื่อกี้มีชื่อขึ้นมาก็เป็นทางฝั่งของทีม Unity กับเจคอาร์เนี่ยตรงนี้ก็ไปยิงฮานิเกนได้เหมือน
ขับรถพุ่งเข้ามาเลยนะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวดูแดกครับและมีระเบิดย้อนเข้ามาแต่ว่ายังไม่ถึงมาแต่ว่า D2E ไปโดนระเบิดของ MJ น็อกไปแล้วก็โดนซ้ำออกนอกเกมไปแล้วครับ RQ จบอันดับ 7 ไปพร้อมกับ B11 เลย
โอ้โหระเบิดนี่ฮะทำพีจริงๆครับระเบิดล่องลอยเหลือเกินครับมันต่อรอยกันทำให้
โอ้แล้วซันเนจี้แกปูสโมคเข้ามาจังหวะนี้แล้วดูฮะพอยิงฝั่งนู้นได้แล้วดิงต่อเนื่องมาเลยเซวี่ครับไปน็อกใส่แดกได้และหน้าใกล้จังหวะนี้ออนไฟขึ้นมาเพื่อความชัวร์ครับเซวี่ยิงน็อกไป2เหลืออีกคนเดียวเซวี่เอาให้หมดนะฮะตรงนี้อยู่ด้านหน้าครับสำหรับยูดูแก๊ง
เอาละ โอ้ย โอ้ยเบาๆครับโมโหใครมาวะน่ะโอ้โหบอกว่าไม่ต้องแย่งกันนะตรงนี้ยูดูกับวิกตอนเดี๋ยวพี่จัดให้ฮะเป็นไซเดอร์ชี่ครับผม10 คิวแล้ว
ไซนากี้32 แต้มเลยทีเดียวครับ แล้วก็ยูดูแกงริเกตอนเลเอเลียแล้วก็ไล่ตามลงมาเคียวเทน่าได้อันดับที่ 8 ไปลิเจ็กสกาเลตครับ 7 คะแนน
โอ้โห
ทีม IND 5 คะแนน King of Gamer Club 4 คะแนน Orange Rock ครับแม่พอได้แชมป์เกม 4 ไปเกมนี้ก็มาได้ 2 คะแนนทีม Secret ได้
เงียบเหงากัน
2 Box Gaming Waldus The Murder แล้วก็ T1 1 คะแนนตามอันดับแรงค์แล้วก็พร้อมกับไม่มีคิวไปเลย
มาครับคะแนนรวม 10 เกมครับ ตอนนี้ยูดูแก๊งจากมาเลเซียครับขึ้นนำเป็นที่ 1 อยู่นะครับบิเกตอนจากอินโดนีเซียอันดับที่ 2 นะครับไทยแลนด์นะครับ RRQ Athena ครับตอนนี้อันดับที่ 3 นะครับแล้วทีมไทยอีก 2 ทีมครับนี่ครับวาลดาร์ครับอยู่อันดับที่ 11 นะครับแล้วก็ King of Gamer ครับอยู่อันดับที่ 12 นะครับตอนนี้ผ่านไป 10 เกมแล้วนะครับยังเหลืออีก 5 เกมนะครับขอบอกว่า 5 เกมสุดท้ายเนี่ยไทยเนี่ย on fire จัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เกมที่ 11 12 13 14 15 เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ